Hu hu hu.
อืมเหยื่อหมดครับน่าจะปลาเล็กเยอะนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นเบ็ด สามทางที่ผมผูกมาดูครับ บรรยากาศหลังฝนตกครับผม ผมผูกมาสามตานะครับเป็นเบ็ดเบอร์สามเหมือนเดิมครับผม ลองดูครับ ลงอีกแล้ว มันลงอีกแล้วครับ จะได้ตกไหมเนี่ย โอ้ฝนลงฝนลง โอ้โหปลาตอดปลาตอด ลองดูครับผมฝนลงครับ งอนก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน วัดอยู่ไหม ต้องเกี่ยว โอ้ปลาอะไรต้องปลานะครับผม ปลาไปแล้วต้นเล็กเห็นไหมแบบสามทางผมได้ผลครับผม ลื่นเดี๋ยวเดี๋ยวปลดปล่อยก่อน ฝนลงนะครับ มาไปแล้ว นี่กับเบ็ดสามทางผมครับเป็นข้างปลาครับ กลืนครับตัวนี้ ปลดได้ไหม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอปลดก่อนนะครับ เบ็ดสามทางผมหมานไหมครับ ลองเหยื่อ แรกก็ได้ปลาเลยครับผม ขออีกสักเหยื่อก่อนฝนจะลงหนักกว่านี้นะครับ เฮ้ยอย่าลงไปในกระชังนะเว้ย กินแล้วครับ วัดอยู่ไม่อยู่ นี่เบ็ดทำทางผมหมานไหมครับ โอ้สองตัวเลยครับดอก เห็นไหมเบ็ดทำทางผม หนีก่อนครับฝนมาครับผมไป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  เดี๋ยวมาใหม่ครับ โอ้ เหมือนโก้แน่ได้ก็ไปเจ๊ ฝนตกครับฝนตกทำไงดีอันนี้ต้องขโมยตกเอาอย่างนี้ครับตกตกแล้ววิ่ง <laughs> ตกตกแล้ววิ่งตกตกแล้ววิ่ง ลองเปียไปนั้นเอาแล้วลองดึงเอาแล้วกินแล้ว <laughs> อย่าแคบ <laughs> อย่าแคบ โอ้น้ำพ่นยศใส่กรองแล้ว
เอาของของกูไม่กันน้ำ
กดใส่เคสได้แน่แต่ว่า ไม่อยากเสี่ยง
ดูเดี๋ยวมันก่อน
อืมต่ออีกแล้วครับเนี่ย โอ้ดึงโอ้โอ้ เบ็ดหมานครับเบ็ดหมานเบ็ดหมานอะไรนี่ โอ้กระพงแดงครับผมบ้าไปแล้วเบ็ดหมานผมเห็นไหม <laughs> กระพงแดงครับบ้าไปแล้ว โอ้โห นี่ เบ็ดผูกเองผม หมานจริงๆครับลงตรงไหนก็ได้ปลาครับผมนี่ได้กระพงแดงอีกแล้ว โอ้โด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  เนี่ย เอา เอาดำยื้อเอาข้างไฟนี่กระพงแดงนะครับสายสวยครับผม พงแดงนี่ไปค่ายช้างตัวยี่สิบบาทนะนี่ ตัวสามสิบบาทนะนี่ อาการ พงแดงนี่ไปค่ายช้างตัวสามสิบบาทนะนี่ เออเขาเลี้ยงนะนี่ กระพงแดงครับผม รายการนี้แอบตกอย่างเดียว อย่าผิดนะเว้ย ผิดนี่ลงไปในนี่นี่เป็นเรื่องเลยครับ ปลาเล็กปลาเล็กเยอะครับเนี่ย อืม อ่าแป้นนะครับเนี่ย อืม อืม มีไม่รู้แป้นกับอะไรปนกันอยู่ครับตอนหนักๆวัดโอ้โหโอ้โหโอ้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  โอ้ โอ้ เบอร์สายยี่สิบปอนด์นะครับเบอร์สามเองครับ เบอร์สามเองครับผมโอ้ หลุดไหมหลุดแล้วปลาใหญ่ครับผม ขาด ขาดปลาใหญ่ ขาด ปลาเล็กไม่รู้ตัวใหญ่แล้วกันนะ ขาด ขาดเลยครับ โดนปลาใหญ่เข้าไปครับผม เออก็ก็ว่าผงแดง นี่ขาดนะครับ ไปแล้วอยากกิน เดี๋ยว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  มานี่มา โอ้กินตังหนังซื้อตัวเป็นโลเลย เออยายข้าวไปนู่นเออเอา
ไม่ทำป่าจานเลยตัวนี้
มาเลยนะ
เนี่ยจานตัวนี้
โลนึงได้แต่ไม่ถึงเลยจะเป็นขีดได้ ผงแดงผงเอ้ยผงแดงว่าขี้ตังขี้ตังใหญ่ ทำไมครับผมเมื่อกี้ ขาดนะครับสายยี่สิบปอนด์โดนเข้าไปเรียบร้อยครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้หัวปลาทูแขกเล็กกว่าเดิมนิดนึงครับผม เดี๋ยวจะไปวางไว้ใหม่ครับแล้วค่อยมาจัดการเบ็ดตาเล็กนี่ใช้เบ็ดเบอร์เจ็ดนะครับ ไปครับ ไปวางกันไหม เอาไปวางใหม่ ไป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  เอาใหม่มันตัวใหญ่เลย <laughs> ไม้อันนี้อย่าเดินนะน้อยมันหล่นจากนี่แล้ว เดี๋ยวจะตกน้ำ ลื่นนะเนี่ย มันนะบางกดเก้าด้วย ไปโรงเรียน อยู่กับดำบังโกปะ มืดตอกแลม ตอกแลแมนไรเลย ตอกแลแมนไรเลยวะ ตอกฝนนั่นตอกแลตอกแลแมนไรเลย ตอกเป็นฝนได้ข่าวนี้นะ ตอกเป็นน้ำเลย <laughs> โอ้ปลาดึงครับโอ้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  ดึงแล้วผมโอ้ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ววัด อยู่ไหม อยู่กินหัวปลานะครับ กินหัวปลามั้งนะ ปลาอะไรไม่รู้ เนี่ยกินหัวปลาถูกแขกเมื่อกี้นะ โอ้กระพงแดงครับผม ใช้สวยเลยครับ อืม ไม่ต้องแล้วเรียบร้อยกระพงแดงครับผม นี่ตัวไม่ใหญ่ แต่ได้อยู่ครับกระพงแดงหน่อย กินหัวปลาเมื่อกี้พงแดงมาเนี่ย ไม่ใหญ่นิดเดียว เนี่ยนิดนึง ไม่ถึง สี่ขีดได้กระพงแดงครับผมปานอ้วนตุ๊บเลยแต่วะ พองคล้ายๆพองแดงกันแต่ตัวมันสีดำ รู้พองแดง นี่ครับผม นี่ครับสายสวยเลยครับ เก๋โดนแล้วสวิงอยู่ไหนวะโอ้สวิงอยู่นี่ ไม่รู้ปลาอะไรนะน้อยเนี่ย เก๋โดนปลาใหญ่ครับผมจะต้องเอาสวิงไปช่วยน้องเก๋ครับโดนปลาใหญ่ครับผม ว่าคล้องไม่ถึง เปิดหน้าล้อมันออกไปเลย อ่านั่นนะอย่างโยงไว้นะ โยงมุนมา ปิดตาหน้าไม่ต้องแข้ง มุนมา ปลาอย่างโยงมุนได้มุนมุนไม่ได้ยึด ปลาอย่างโยง กดคันลงไปให้ลึกที่สุด เดี๋ยวก็มุนเลยได้ไหม เออค่อยๆมา เออ ถ้าติด ปล่อยหน้ารอแล้วปล่อยไม่ปล่อยดึงให้ดึงดึงให้มันก็ได้ดึงให้มันไม่ต้องนั้นเออดึงให้มัน อยู่ไหม พามาพาได้พา พาได้ไหม อย่างยุ่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างยุ่ง เดี๋ยวปล่อยให้มันต่อสู้ ดูได้ไหมไหวไหม อยู่กับพี่ต้องตกปลาใหญ่ให้ได้ <laughs> ดึงไส้อ้อดึงไส้อ้อให้ยาวเก๋ดึงไส้อ้อให้ยาว ให้ยาว ไม่รู้มันพาไปเกี่ยว สายมันออกนู่นน่าจะเป็นกระมองให้กระพงขาวเนี่ยมันพาไปไกลมากน้อยพาไปนู่นเลยอ่ะ ยู่มา ยู่มา จักไส้มานี่
ไม่รู้แต่ไม่นี่ ขึ้นไม่ได้
น้อยระวังไม้นั้นจะหลุด
ลุกเลยเหรอวะ
ไม่หลุดทีปลาพันอยู่ เออดึงที่น้อยลองดู ถ้าอยู่ก็ปล่อยออกเลยเอามุนเก๋มุนมุนอยู่อยู่อยู่คิดตังเลย ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> คิดตังครับนะหนังสือ ไหนอะไรแมน เออทำมาตกใจ เออเอา คิดตังนะครับ ปล่อยนะปล่อยนะปล่อยนะ อืมคิดตังหนังสือครับผมนั่น ทำมาตกใจ